พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเรา ขอชวนทุกๆท่านมาทำอาหารอร่อยๆ อย่างผัดพริกไก่ใส่ถั่วพูกันนะคะ เริ่มจากการไปเก็บถั่วพูภายในสวนของบ้านพรผู้สร้างกันก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ถั่วพูของบ้านพรผู้สร้างออกผลดกมากๆเลยนะคะ วันนี้พวกเราก็เลยจะมาเก็บถั่วพูเอาไปทำผัดพริกกันค่ะ ค่อยๆเก็บกันไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ ถั่วพลูตอนนี้ก็อ่อนมากๆเลยนะคะ กำลังทานเลยล่ะค่ะ เก็บถั่วพลูไปก็สูดบรรยากาศพลังงานชีวิตของต้นไม้น้อยใหญ่ไป รื่นรมย์มากๆเลยนะคะ หลังจากเก็บถั่วพลูมาแล้ว เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาด ภายในครัวที่บ้านพรผู้สร้างค่ะ ล้างเสร็จแล้วก็พักเอาไว้ให้สะเด็ดน้ำภายในตะกร้าหรือภาชนะอะไรก็ได้นะคะ ใช้เวลาเพียงไม่นาน ถั่วพูของเราก็เริ่มสะเด็ดน้ำดีแล้วล่ะค่ะ ได้เวลาเอาไปหั่นกันแล้วนะคะ เราจะหั่นเป็นชิ้นไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไป เพื่อให้เหมาะสมกับการนำไปผัดพริกนะคะ หั่นแบบนี้ได้เลยค่ะ พวกเราทุกคนช่วยกันหั่นเพียงไม่นาน ถั่วพูของเราก็เสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะคะ ถั่วพูที่ได้แล้วเราจะเอาพักไว้ใส่ในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ได้ถั่วพูเยอะมากๆเลยล่ะค่ะ หั่นถั่วพูเสร็จแล้วเราจะไปหั่นไก่กันต่อนะคะ วันนี้เราใช้เป็นอกไก่ค่ะ สไลด์ให้เป็นชิ้นๆกำลังดี เวลาทานจะได้เต็มปากเต็มคำค่ะ หั่นไก่ไปไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นำไก่ไปล้างทำความสะอาด ระหว่างรอก็ตั้งน้ำมันแล้วผัดเครื่องแกงได้เลยค่ะ ใช้เครื่องแกงผัดพริกนะคะ จากนั้นก็เติมกะปิเข้าไปนิดหน่อย เพื่อเพิ่มความนัวค่ะ ผัดจนเครื่องสุกได้เลยนะคะ เมื่อเครื่องสุกดีแล้วก็จะมีกลิ่นหอมเตะจมูกมากๆเลยล่ะค่ะ เมื่อเครื่องสุกเรียบร้อยแบบนี้แล้ว เราก็จะนำไก่ที่หั่นเอาไว้และล้างเสร็จแล้วมาใส่ลงไปได้เลยนะคะ ผัดรวนให้ไก่เริ่มสุกดี ระหว่างผัดก็สามารถเติมน้ำลงไปได้ เพื่อไม่ให้เครื่องแกงของเราไหม้ติดกระทะค่ะ รวนไก่จนสุกเลยนะคะ เมื่อน้ำเริ่มแห้งก็สามารถเติมน้ำเข้าไปได้ค่ะ ผัดรวนจนไก่เริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะเริ่มปรุงรสนะคะ เติมน้ำตาลทรายแดง รวนให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างเราจะใช้เกลือมาเพิ่มรสเค็ม เพื่อช่วยลดปริมาณการใช้น้ำซอสปรุงรสอื่นๆ เราใส่ซอสปรุงรสเพียงเพื่อเพิ่มกลิ่น และเพิ่มมิติทางรสชาติให้กับอาหารของเราเพียงเท่านั้นค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำน้อยไปก็สามารถเติมไปได้เรื่อยๆนะคะ หลังจากนี้เราจะรอให้น้ำแกงเดือดจัด จากนั้นเราจึงจะใส่ถั่วพลูลงไปค่ะ ใส่ลงไปให้หมดได้เลยนะคะ ถั่วพลูพอลงไปอยู่ในแกงผัดพริกแล้ว ทำให้มีสีที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะ รวนผักให้เริ่มสุกดีเลยนะคะ เมื่อผักใกล้จะสุกดีแล้ว เราก็จะใส่โหระพาที่เด็ดแล้วลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกนิด จากนั้นก็ปิดไฟได้เลยนะคะ ผักของเราจะได้มีสีเขียวสดอยู่เสมอค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูผัดพริกถั่วพลูของเราในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ สวยน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ได้เวลาตักใส่หม้อ เตรียมเอาไปตักใส่จานเสิร์ฟกันแล้วล่ะค่ะ อื้อหือ สีสันสวยสดใส แถมยังมีกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วทั้งบ้านอีกด้วยค่ะ เมนูอื่นๆภายในครัวตอนนี้ก็กำลังทยอยเสร็จตามๆกันแล้วนะคะ ยกเอาไปตั้งที่โต๊ะเสิร์ฟอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ ได้เวลาทานอาหารแล้ว เราก็จะมาตักใส่ถ้วย เตรียมเอาไปเสิร์ฟภายในสำรับกันนะคะ นอกจากแกงผัดพริกไก่ใส่ถั่วพลูแล้ว ภายในสำรับวันนี้ก็ยังมีต้มผักกาดดองใส่ไก่ บวบต้มกะปิ ไข่สะพ้าย และน้ำพริก ผักสด ผักลวก ไร้สารจากในสวนของบ้านพรผู้สร้างค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ